เริ่มเลยนะ คราวที่แล้ว เรียนเรื่องปริมาตรของปริซึมไปใช่ไหม ปริมาตรของปริซึมสูตรว่าไงครับตอบครูที สูตรปริมาตรของปริซึมว่าไงครับ สูตรปริมาตรของปริซึมก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงใช่ไหม นะคราวที่แล้วครูให้ทำแบบฝึกหัดไป3ข้อใช่ไหมครับ แบบฝึกหัด3ข้อก็คือ หาปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะข้อที่2ก็คือ ปริซึมอะไรปริมาตรของปริซึม สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม แล้วก็3ก็คือ ปริมาตรของปริซึมสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ นะ สูตรของการหาปริมาตร นะครับก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง นะครับ นะทีนี้ คำว่าพื้นที่ฐานเนี่ย นะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานของมันเนี่ยมีรูปร่างเป็นรูปกี่เหลี่ยม เช่นถ้า ฐานของมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็ต้องใช้สูตร หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคือ1/2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ ฐานของมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็ใช้ ด้านคูณด้านหาพื้นที่ฐานใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ฐานของมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เราก็จะใช้สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือ1/2คูณความสูงคูณ ผลบวกความยาวของด้านคู่ที่ขนานกันใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นนั่นคือสูตรของ การหาปริมาตรของปริซึม พื้นที่ฐานคูณสูงวันนี้จะเป็นเรื่องของปริมาตรของทรงกระบอก นะครับ ปริมาตรของทรงกระบอก ทรงกระบอก นะครับทรงกระบอกก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับฐานมันจะเป็นรูปอะไรครับ ฐานเป็นรูปอะไรครับรูปร่าง เป็นรูปอะไรวงกลมไหม เป็นรูปวงกลมใช่ไหมครับเห็นไหมครับฐานของมันมี2อัน2ด้านนะครับ นะ ฐานของทรงกระบอกจะเป็นรูปวงกลม นะครับวงกลม เพราะฉะนั้นสูตรของมันก็เหมือนการหาสูตรปริมาตรของปริซึม ก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูง แต่ฐานของมันมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับฐานของทรงกระบอกฐานของมันเป็นรูปวงกลม เพราะฉะนั้นจะต้องใช้สูตรหาพื้นที่ของวงกลม สูตรหาพื้นที่ของวงกลมว่ายังไงครับตอบครูที อ้าวใครตอบได้ช่วยตอบครับมีอยู่3คน พาย r กำลังสอง ถ้า2พาย r เป็นสูตรอะไรเอ่ย2พาย r จะเป็นสูตรอะไรครับ2พาย r จะเป็นสูตรอะไรครับ วงกลมที่ครูเคยสอนนั้นมันมี2สูตรใช่ไหมครับก็คือสูตรที่1คือสูตรอะไรครับ สูตร การหาพื้นที่ใช่ไหมครับคือพาย r กำลังสองใช่ไหม อีกสูตรหนึ่งคือ2พาย r ก็คือสูตรหาความยาวรอบรูปวงกลมใช่ไหมครับ ห้ามลืมนะม.3 ต้องใช้ด้วยนะครับ ห้ามลืมนะคราวที่แล้วครูให้เธอไปค้นหาสูตรใช่ไหมส่งครูอะ ใช่ป่ะจำได้ไหม สูตรพื้นที่ต่างๆอ่ะ รวมถึงรูปวงกลมด้วย นะครับแล้วก็สูตรหาปริมาตรของ รูปทรงต่างๆด้วยนะครับ ทรงกระบอก นะครับ ทรงกระบอก หาปริมาตร นะครับปริมาตรของทรงกระบอก ปริมาตรทรงกระบอกนะครับ ปริมาตรทรงกระบอกเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะ พื้นที่ฐานคูณความสูงใช่ไหมครับ สูตร พื้นที่ฐาน คูณสูงหรือคูณความสูงนะครับพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนปริมาตรของปริซึมไหม เหมือนไหม เหมือนไหมครับ เหมือนกันใช่ไหมครับเหมือนกันครูบอกว่าเหมือนกันแต่แตกต่างกันตรงพื้นที่ฐานเนี่ยฐานมันเป็นรูปร่างอะไร นะครับ เมื่อกี้บอกว่า ถ้าฐานมันเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆแสดงเป็นปริซึมใช่ไหมครับก็ต้องใช้สูตรตามอะไร ตามฐานของมันนั้นเป็นสามเหลี่ยมก็ต้องใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ใช้สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นต้นนะครับ ทีนี้ทรงกระบอกเนี่ย ฐานของมัน ทรงกระบอกเนี่ยฐานของมันจริงๆเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นมันจะมาใช้สูตร หาพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสามเหลี่ยมไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยน นะเมื่อกี้เธอบอกครูแล้วว่าสูตรหาพื้นที่รูปวงกลมว่าไงครับ พาย r กำลังสองใช่ไหม ใช่เปล่าพื้นที่ฐานเพราะฐานมันเป็นวงกลมถูกไหมครับ พาย r กำลังสองคูณความสูง คูณสูง อันนี้สูตรหาอะไร ปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ นะพื้นที่ฐานคูณสูงหรือพาย r กำลังสองคูณสูงนะครับเมื่อกี้คือว่ารูปทรงกระบอกเดี๋ยวเราบอกว่าสูงทรงกระบอกอยู่ตรงไหนความสูงทรงกระบอก นะครับความสูงของทรงกระบอกอยู่ตรงไหนเอ่ย ความสูงของทรงกระบอกนะครับ ตรงนี้ นะครับ คือความสูงของทรงกระบอกนะครับความสูงของทรงกระบอก เนี่ย เขาให้ความสูงเป็น S ตัว S ตัว S S ย่อมาจากอะไรครับภาษาอังกฤษที่แปลว่าสูง หรือความสูง อะไรเอ่ย อาไม่เห็นหน้าอาไม่เห็นหน้าอาร์มเปิดกล้องด้วย ครับผม ครูถามว่าตัว S มันเป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษที่แปลว่าความสูง ใช่ไหม มันมาจากคำว่าอะไรอ่ะ S ตัวเนี้ย มาจากคำว่า high ใช่ไหมครับ high ที่แปลว่าสูงใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวเรียนจะบอกว่าเอ๊ะทำไมความสูงใน สูตรหาปริมาตรของทรงกระบอกทำไมเป็น S นะครับเขากำหนดมาให้เป็น S นะครับแทนความสูงของทรงกระบอกนะครับ ส่วนพาย r กำลังสองพายมีค่าประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 3.14 ใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็น เศษส่วนก็ประมาณ 22 ส่วน 7ใช่ไหมครับ 22 ส่วน 7หรือประมาณ 3.14 จริงๆมันมีจุดๆไปอีกนะครับ แต่เขาตัดมาแค่ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ต้องรู้ในสูตรนี้คือค่าพายเรารู้แล้วเมื่อกี้บอกว่าค่าพายใช้ค่าประมาณ 22 ส่วน 7หรือประมาณ 3.14 แล้วแต่ เขากำหนดมาให้แต่ถ้าโจทย์ไม่กำหนดมาให้ครูเคยบอกว่าให้ใช้ 22 ส่วน 7ใช่ไหมครับ R คืออะไรตัว R แทนอะไรของวงกลมครับ รัศมีนะครับ นะ รัศมีของวงกลมนะครับภาษาอังกฤษย่อมาจากอะไรนะ radius ใช่ไหมที่แปลว่ารัศมีใช่ไหมครับ นะ R แทนรัศมีของวงกลมแต่ยกกำลังสองด้วยนะครับยกกำลังสองด้วย นะ ทีนี้ เนี่ยรัศมีก็คืออะไรจากจุดศูนย์กลางของวงกลมใช่ไหมครับไปถึงเส้นรอบรูปวงกลมตัวนี้คือ R คือรัศมีนะครับใช้เป็นรัศมีแต่ถ้าเกิดว่าเขาให้มาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง แต่โจทย์ต้องการแค่รัศมียกกำลังสองทำยังไงดี ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาแต่ว่าเขาต้องการแค่รัศมีทำไงดีถึงจะได้รัศมี ทำไมครับ หารหรือหารด้วยสองหรือแบ่งครึ่งใช่ไหม โอเคนะเดี๋ยวเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาให้ความสูงเป็น s นะครับ สูงตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไร เป็น s นะครับเป็นตัว s สูงตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัว s แล้วนะ เสร็จแล้วนักเรียนก็รวบคำครับ รวบคำ นะเอามาคูณกันใช่ไหมเขียนติดกันก็เป็นการคูณถูกไหมครับ นะ ก็จะได้เป็น พาย r กำลังสอง s เขียนติดกัน อันนี้คือที่มาของสูตรนะครับ ที่มาของสูตร เพราะฉะนั้นสูตรหาปริมาตรของทรงกระบอกคือ พาย r กำลังสอง s พาย r กำลังสองย่อพาย r กำลังสองมาจากพื้นที่ฐานซึ่งเป็นรูปวงกลม s คือความสูงของทรงกระบอก ก็เป็นพาย r กำลังสอง s นะครับ อันนี้คือที่มาของ สูตรหาปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ นะเพราะนั้นเราต้อง นะย้อนหลังไปถึงเรื่องของที่มาของสูตรด้วยนะครับ ต่อไปทีนี้มาดูว่าถ้าเขาเรียนหาปริมาตรของทรงกระบอกโดยกำหนด ครับกำหนด ความยาวของรัศมีกับความสูงมาให้นะครับ ครูเอาสูตรเขียนสูตรไว้ อันนี้เป็นสูตรลบตัวนี้ครับเป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะ pi r 2 s นะครับสูตร pi r กำลังสอง s นะครับ สมมุติว่าเขาให้ ทรงกระบอกมานะครับ มีรัศมี 0.5 เซนติเมตร มองเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม แล้วก็สูง2เมตรสมมุตินะครับมันเป็นสมมุติ รัศมี 0.5 เซน แต่สูง2เมตร หน่วยเดียวกันไหมเซนกับเมตร อาร์มเห็นแต่คิ้วอาร์มไม่เห็นตาเลยอาร์มเห็นแต่คิ้วอย่างเดียว นอนใช่ไหมครับนอนเรียนโอเค นอนเรียน ไม่เอานะครูไม่เอานะครูไม่นอนสอนนะครับไม่ถนัดนะครับ หน่วยเป็นเมตรกับหน่วยเป็นเซนคนละหน่วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะไปใช้ ไปเข้าสูตรอ่ะ นักเรียนต้องทำให้เป็นหน่วยเดียวกัน นะครับจะทำเมตรให้เป็นเซนเหมือนกับตัวนี้หรือจะทำเซนตัวนี้มาเป็นเมตร ขึ้นอยู่กับโจทย์ถามว่าเขาต้องการปริมาตร เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหรือลูกบาศก์เมตร นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาต้องการ คำตอบ เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร สมมตินะ เพราะว่าการหาปริมาตรสูตรโทษทีหน่วยของปริมาตรมันขึ้นต้นด้วยคำว่าลูกบาศก์ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ขึ้นต้นด้วยคำว่าลูกบาศก์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโจทย์ต้องการถามว่า มันมีปริมาตร กี่ ลูกบาศก์เมตร หรือมจุดกำลังสามต่อไปนี้คุณจะใช้กำลังสามนะครับ แทนคำว่าลูกบาศก์นะครับลูกบาศก์ขึ้นลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำเป็นลูกบาศก์เมตรตรงนี้ต้องเปลี่ยน 0.5 เป็น 0.5 เซนเป็นเมตร เข้าใจไหม ตัวนี้เป็นเมตรแล้วไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าต้องการเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร เธอต้องเปลี่ยนเมตรตัวนี้เป็นเซน เข้าใจไหม ตัวนี้เป็นเซนอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับสมมุติว่า เขาต้องการ ปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนักเรียนต้องเปลี่ยนตัวนี้เท่ากับ2 เมตรเท่ากับกี่เซนครับ200 เซน200 เซนติเมตรเราเปลี่ยนแล้วใช้ตัวนี้กับใช้ตัวนี้นะครับ มาเข้าสูตรครับสูตรหาปริมาตรพาย โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ว่าใช้พายเท่าไหร่ นะครับ เขาอาจจะให้นักเรียนเลือกเองใช้ 22 ส่วน 7 หรือใช้ 3.14 สมมติว่าครูใช้ 22 ส่วน 7ครูก็เข้าสูตร พาย 22 ส่วน 7 คูณรัศมีเท่าไหร่ครับ 0.5 เซนใช่ไหมครับ 0.5 เซนแต่ 0.5 ยกกำลังอะไร ยกกำลังสองเพราะว่าสูตรมันกำลังสองนะครับ r กำลังสองเห็นไหม แล้วก็คูณความสูงสูงเราแปลงเป็นเซนแล้วก็เท่ากับ200 เซน อ้าว ช่วยกูหาคำตอบที สิ่งแรกที่เราต้องหาคือ 0.5 กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหม0.5 กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ช่วยคิดทีเดียว 0.25 นะครับ 0.25 เพราะว่า 0.5 คูณ2ครั้งไปยก2ตำแหน่งใช่ไหมครับ 5 5 25 เพราะฉะนั้นก็ 0.25 นะครับ ก็จะได้เป็น 22 ส่วน 7 คูณ 0.25 แล้วก็คูณ 200 อ่ะ ตัดได้ไหม 7 ตัด 0.25 ได้ไหม ไม่ได้เนาะไม่ลงตัวใช่ไหม 7 หาร 200 ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ลงตัวเนาะเพราะ 7 เป็นจำนวนคี่จะไปหาร 25 ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น 35 ได้แต่ 200 เป็นจำนวนคู่หารไม่ได้นะครับ เมื่อหาไม่ได้กรณีอย่างนี้ นักเรียนก็เอาข้างบนเนี่ยคูณกันหมดเลยครับเนี่ย คูณกันทั้งหมด แล้วก็หารด้วย 7 นะครับ คูณกันทั้งหมดนี้เป็นเท่าไหร่ครับ22คูณ200เป็น 4,400 ใช่ไหม 4,400 แล้วก็คูณเลยครับ 0.25 แล้วก็หารด้วย 7 หารด้วย 7 น่าจะตอบเป็นทศนิยมนะ ได้เรียนเราที่ข้างบนคูณ คูณแล้วทศนิยมก็ต้องการ2ตำแหน่งใช่ไหมประเด็นตอนนี้มี0 2ตัวตัด0ออกไปเลยถูกไหม ตัด0 2ตัวออกไปเลยก็จะเหลือ44คูณแต่25ใช่ไหมครับ5 4 20 5 4 20 22 2 4 8 2 4 8 1,100ใช่ไหมครับไอ้หนึ่งถูกแล้ว 1,100ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว10 10เป็น 11 1,100หารด้วย 7ได้ไหมครับ ประมาณเท่าไหร่คำตอบ ประมาณเท่าไหร่ครับ 1,100หารด้วย 7 7 1 7เหลือ 4 ทับ 0 7 5 35เหลือ 5 ทับ 0 7 7 49ใช่ไหมครับ50ลบ49เหลือ 1ใส่จุดเติม 0 7 1 7เหลือ 3เติม 0 7 4 28 7 4 28 29 30 7 2 14ไม่ได้ตัดก็เรียง2ตำแหน่งนะครับก็จะได้ประมาณ 157.14 ใช้เครื่องหมายประมาณ 157.14 ลูกบาศก์ เซนติเมตร นะโดยทั่วไปถ้าหารไม่ลงตัว เขาจะตัดแค่ทศนิยม2ตำแหน่ง นั่นหมายถึงนักเรียนจะต้องหาตำแหน่งที่3ให้ได้ก่อนว่ามันเป็นเลข5หรือเปล่าถ้าเป็นเลข5ต้องปัดขึ้นมาบวกตำแหน่งที่2นะครับแต่ถ้ามันเป็น4ก็ปัดทิ้งไปเลยเอาแค่2ตำแหน่งพอ นะครับ อ่ะ อันนี้กรณีที่โจทย์ ต้องการให้คำตอบมันเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเราก็แปลงเมตรให้เป็นเซนก่อน นะครับแปลงเมตรให้เป็นเซนก่อน ทีนี้ มาดูกรณีต่อไปนะครับ กรณีนี้เป็นโจทย์เป็นหน่วยเป็นหน่วยเดียวกัน เขียนตรงนี้
What is an hour? What is an hour? ครูภาษาอังกฤษของพวกเราชื่อโรส Our ก็คือ OUR She is English หล่อนเป็น คนอังกฤษ หล่อนเป็นคนชาวอังกฤษ
เขาให้รัศมีมา 1.2 เมตร รัศมีนะครับรัศมี 1.2 เมตรความสูงเท่ากับ 3.4 เมตร กรณีนี้หน่วยเหมือนกันนะครับเป็นเมตรกับเป็นเมตรเหมือนกันนะครับเป็นเมตรกับเป็นเมตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่าเขาต้องการให้ตอบเป็นลูกบาศก์เมตร นะครับ ก็เท่ากับพาย สมมติใช้ 22.7 หรือจะเปลี่ยนไป 3.14 ก็ได้นะครับ นะ สมมติเปลี่ยนเป็น 3.14 3.14 ค่าพายนะครับค่าพาย คูณด้วยรัศมีเท่าไหร่ 1.2 1.2 ยกกำลังอะไร ยกกำลัง2แล้วก็คูณเลยครับ คูณความสูงเท่าไหร่ 3.4
ข้อห้าเอาเบอร์เติมอะไรข้อห้า
นะครับ 3.14 คูณ 1.2 ยกกำลัง2ได้เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเอา12คูณ12ใช่ไหม12คูณ12และทศนิยม2ตำแหน่ง12 12เป็น12 12 144ทศนิยม2ตำแหน่งก็เป็น 1.44 ใช่ไหมครับ
ใช้ข้อห้าเติมอะไร
1.44 คูณ 3.4 มีแต่ทศนิยมงั้นเลย นะครับ 3.14 3.14 คูณ 1.44 เวลาที่เรียนคูณทศนิยม เอาทศนิยมออกไปก่อนนะครับมันเกะกะนะครับ 4 4 16 ลบ 1 4 1 4เป็น 5 4 3 12ทีนี้ 4 เหมือนกันเพราะผลลัพธ์ก็ต้องได้เท่ากันนะครับ1คูณ4ได้ 4 1คูณ1ได้ 1 1คูณ3ได้ 3 6 1 9 10 11 12 ลบ 1 5 4ทศนิยมกี่ตำแหน่ง2กับ2เป็น4นะ1 2 3 4แล้วก็คูณกับ 3.4 อีกหนึ่งครั้ง 3.4 การคูณทศนิยม จุดทศนิยมไม่จำเป็นต้องตรงกันนะครับ นะ 3.4ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรานับจุดเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมเพราะข้างบน4ตำแหน่งข้างล่างอีกหนึ่งตำแหน่งก็เป็น5ตำแหน่งนะครับ4 6 24ทด2 4 1 4เป็น 6 4 2 8 4 5 20ทด2 4 4 16 78 3 3 6 18ทด1 3 3เป็น 4 3 2 6เห็นไหมครับ เอาที่เราไม่เห็น นะครับ3 1 3เป็น 4 3 2 6 3 5 15ทด1 3 4 12เป็น 13 4 4 3 7 3 5 1ทศนิยม5ตำแหน่ง1 2 3 4 5ได้ 15 15.3734เป็น นะครับลูกบาศก์เมตรใช่ไหม ลูกบาศก์เมตร นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เรียนต้องจำนะครับ นะก็คือ สูตรหาปริมาตรของทรงกระบอก นะครับ pi r กำลังสอง s นะครับ s มาจากความสูงของทรงกระบอกแต่ถ้าทรงกระบอกมันอยู่ในแนวนอน สมมุติทรงกระบอกเนี่ยมันอยู่ในแนวนอนอย่างนี้ เขาก็จะให้อะไรมา ให้มาเป็นความยาวใช่ไหมครับ ความยาวพอเราจับตั้งมันคือความสูงนั่นแหละ นะแต่พอเรานอนเรามักจะเรียกความยาวใช่ไหม นะ แนวนอนเราจะเรียกความยาวเสมอใช่ไหม ใช่ไหมแต่พอจับตั้งเรียกความสูงใช่ไหม นะครับเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับ ทรงกระบอกเขาจะมา ให้เรามาในแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ นะแต่มันก็คือความยาวคือความสูงทรงกระบอกนั่นแหละนะครับเพราะว่า ถ้าทรงกระบอกนั้นมันสามารถจับต้องได้นะเราสามารถก็จับนอนเป็นตั้งได้ใช่ไหมครับมันก็คือความสูงนั่นแหละครับ ทีนี้ นะครับ คิดว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วเนาะ นะเราได้ไปสองเรื่องแล้วก็คือเรื่องของปริมาตรของปริซึม กับปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ สูตรการหาปริมาตรเหมือนกันเลยก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูง แต่แตกต่างกันตรงเวลาหาคำตอบแตกต่างกันตรงสูตรหาพื้นที่ฐานใช่ไหม ถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะกรณีที่เป็นปริซึมเนี่ยเรา ก็ดูว่าฐานมันเป็นรูปร่างอะไรแล้วก็ใช้สูตรพื้นที่ของรูปร่างนั้น นะครับ แล้วก็คูณความสูงหรือความยาวของปริซึม ส่วนทรงกระบอกนั้นฐานแน่นอนมันเป็นรูปวงกลมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้พาย r กำลังสอง ความสูงคือ s นะครับ เพราะนั้นสูตรมันก็เลยกลายเป็นพาย r กำลังสอง s นะครับ นะของทรงกระบอกนะครับ ก็ฝากเรียนไว้ด้วยนะครับ <coughs> ส่วน ในวันพรุ่งนี้นะครับเนี่ยอาจจะต้องได้ทำใบงานนะครับ บอกเรียนไว้ก่อนนะครับเพราะอาจจะไม่มี zoom นะครับ อาจจะให้เรียน สลับกับ ครูจะให้เป็นวิดีโอแล้วก็เป็น อาจจะสรุปเนื้อหานิดนึงแล้วคำสั่งนะครับ แล้วก็ให้เรียนทำใบงาน เดี๋ยวครูใบงานครูจะส่งไปในไลน์ นะครับ ในไลน์ห้องของเธอนะครับ นะ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทำส่งแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมเนาะในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาโอเคสำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ บ๊ายบาย
งงอ่ะ